เออนะแล้วลูกกู main dance อยู่แล้วมึง
โอ้โห นี่บทลงโทษจริงป่ะเนี่ย
เออเอาเอานะเอ็นดูปะล่ะ
ยังไง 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 ยังไง
แล้วดูหน้าอย่างฝรั่ง
ขอแรงกว่านี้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 
ยังไง
อย่าว่าอย่าว่า เออ แล้วเขาก็ล่ะเขาบอกแล้ว เนี่ยมองนะ
เฮ้ยเป็นแบบว่าเนี่ย
ยังไง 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 โอเค ขอเสียงปรบมือค่ะ
โอ้โห ดูเป็นคนโดนลงโทษที่ดูมีความสุขมากๆเลยนะ
อยากโดนลงโทษด้วยไหม
ผมเต้นไม่ได้
อยากเห็นน้องเต้นด้วยไหมคะ
คุณรู้หรือเปล่าว่าถ้าผมเต้นอะพวกคุณก็ต้องเต้นนะ
ได้ได้
ได้เลยเหรอ
ได้
โชว์ step หน่อยโอ้โห
มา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 
ฝากฝากไมค์ไว้นะคะอ่าพร้อมขอเสียงปรบมือให้น้องค่ะเฮ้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 ยังไงยังไง โอ โอเคขอเสียงปรบมือค่ะ
เมื่อก่อนผมเต้นประจำหน้าที
นึกว่าออกกำลังกายให้โลตัส
ใช่ โหถ้ามีแบบไม้เนี่ยผมแบบ
อันนี้คือไปทุกเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรานะคะมาถ่ายรูปดีกว่าส่วนของรางวัลนะคะเดี๋ยวติดต่อรับนะคะข้างล่างเวทีนะคะเดี๋ยวเราถ่ายเป็น รวมเลยนะคะเชิญศิลปินนะคะอยู่ตรงกลางค่ะนะคะ ใครเป็นกล้องหลังนะคะยกมือได้เลยนะจ๊ะ